สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาพี่วาสนา family ครับ เฮ็ดหยังวาสนา เฮ็ดหยังกันเนาะ มา ออกกำลังกายครับเดินเล่นครับปะ วันนี้น้องกวางมาด้วยนะครับเป็นควานนะครับ พาสองสาวมา กินหญ้านะฮะ เดินออกกำลังกายทุกๆเย็นทุกๆเช้าครับ บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอาบ่เอากินยังนะ บ่เอาเด้อลูกบ่เอาบ่เอาบ่เอา ถอยเร็วลูกถอย เออครับครับครับ มากินรังรังผึ้งที่ว่า ตกจากต้นไม้นะครับเป็นรังผึ้งที่ว่ามันมันร้างแล้วนะครับ พี่วาดพี่วาดมาเร็วพี่วาดเร็ว ปะ ปะลูกปะปะ ปะไปไปมากินอ่ะอย่ากินไร ไปเร็วไปเร็ว <laughs> เอายางรถมานำครับ ไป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 กินยาลูกไปกินยา กินยาเร็ว เออ บอกง่ายครับบอกง่ายครับ เด้อวาสนาเด้อผุนนาตยาไปแล้วครับ วาสนามามามาบ่ไปกินน้ำนองหรอกไปไป ไปบ่เอาครับบ่เอา เดี๋ยวท้องเสียครับไม่เอาครับ อย่ากินไปทั่วนะครับ ก็พามาเดินออกกำลังกายนะครับ ไป ไปเร็ว วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณ พี เอฟ ซี ใจดีแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนผลไม้ น้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้พี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกสวยแล้วก็ขอให้สวยอีกนะครับ ก็มาเดินกินลมชมวิวครับ ม่วนบ่น้องกวาง
สวัสดีค่ะ
เป็นตะมวนเนาะขี่สร้างได้ขี่สร้างกังหมเป็นพญา อย่าสะลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกาเด้อ ขั้นแม่นเจ้าได้ขี่สร้างกังหมสับปะทนอย่าสะลืมคนจนผู้แห่น้ำตีนสร้างเพิ่นว่า เดี๋ยวขออนุญาตไป ไปอยู่ข้างหน้าครับ ดูครับกินหญ้านะฮะ พามากินหญ้านะครับ ฝนตกครับพี่น้องฝนตกกะทางเข้าบ้านก็สิ <laughs> ประมาณนี้ครับแฉะแฉะแน่จังน้อยนะครับ บ่บ่น้อยเลยครับแฉะมากครับแฉะมาก วันนี้ตามน้องกวางมาครับ เชิญพี่ๆแม่ๆนะครับ มีโอกาสนะครับมาเที่ยวพัทยาก็เข้ามาแวะมาเยี่ยม น้องนาตยาพี่วาสนาได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะ ขอบคุณพี่ๆที่น่ารักนะครับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เอ็นดูน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ก็ไม่ได้พาสองสาวไปเดินที่ไหนนะครับ อาจจะเจอแต่ที่เดิมๆซ้ำๆนะฮะก็อย่า เพิ่งเบื่อน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ กินได้ครับกินเลย กินได้เบิดแล้วครับ มาเด้อพี่วาดมาเร็ว พี่วาสนา นาตยาชอบชอบเดินกินหญ้าอย่างนี้นะครับ เขาชอบเดินกินหญ้าตามธรรมชาตินะฮะ แต่ก่อนนาตยาจะเดินกินหญ้าธรรมชาตินะครับชอบมากครับ เพราะควรไม่ค่อยได้เกี่ยวให้นะฮะจะส่วนมากจะพาเดินเลี้ยงนะครับสมัยแต่ก่อนครับตอนที่ยัง อ่าไม่ได้มาอยู่ในสวนอย่างนี้นะฮะ แต่ก่อนไปโชว์ก็จะพาเดินกินตรงนั้นเดินกินตรงนี้นะฮะ มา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  พี่วาสนามาเร็วมาพี่มามามา มาเร็ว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 มา พี่วาสนามาลงมา มาเร็วมาเร็วคนเก่งมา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  มาพี่มาพี่มา มาพี่มาพี่มาพี่เออมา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 เก่งเก่งเออพี่วาสนามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเด้อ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 มา มาพี่เร็วมาเล่นดินอยู่พี่เร็ว
สวัสดีแล้ว เลยไปเลย
เหลืออยู่แค่สองเชือกนะครับที่นี่ครับ น้องนาตยากับพี่วาสนานะครับ นี่ก็เป็นโรงช้างนะครับ อย่างดีเลยนะครับที่พ่อแก่ทำไว้ให้นะฮะ แต่น้องนาตยาพี่วาสนาไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่า ถึงช้างจะไม่อยู่แต่ว่าเขาย้ายไปอยู่อีกที่อีกสวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็กลับมานะฮะ มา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  พี่วาสนามาเร็ว ไปใส่อีกนั่น มาเร็ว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  ฝนตกทั้งคืนนะครับเมื่อวานก่อนนะฮะ อ๋อต้นไม้เขียวขจีดีมากครับ โอ้ขี้เหล็กก็เกิดหลายครับพี่น้องครับ ผักขี้เหล็กก็เกิดหลายครับ คุณหาออนเอเล่อยู่ครับผักขี้เหล็กนะฮะ โอ้ยกลับไปเอายางรถ <laughs> เล่นเลยพี่วาดเล่นเลยเล่นเลย เล่นยังก็เล่นเลยตามสบายเลยครับตามอัธยาศัยนะฮะ พี่นาตยามามาไปหนีบยางรถไปเฮ็ดยังนั่น มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไปใส่นั่นไปใส่นั่นไปใส่นั่น พี่วัฒนาไปใส่นั่นมาเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามามา มา มาพี่มาพี่มาเร็ว มาพี่เร็วมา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  เออไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อนั่นเด้อ กลับมาเร็วกลับมาเร็ว เมียวบ่นั่นเมียวบ่นั่นฮะ เมียวบ่ ทางนี้กับบ่ยางครับยากแต่น้ำยางรถ <laughs> มาแม่มาแม่เร็วเร็ว มาเด้อมาเด้อมามา มาเร็วเออเออมามามาเออเออมาคนเก่งมา มาคนเก่งมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ก็น้องกวางพาออกมานานแล้วนะครับคงจะอยากเข้าบ้านแล้วนะครับ มาพี่มาพี่มาพี่มาสวัสดีก่อน พี่วาสนา มาเร็วมาเร็วมา มามามาคนเก่งมามามา มาเร็วมาเร็วมา มึง มึงครับสองสาวนี่เฮ็ดยังกันเอ้ยไปเด้อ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 แมว แมว บ่ยานครับบ่บ่บ่ยานคือนาตยานะฮะ แมว นาตยายาน นาตยายานแมวครับ แมว โอ้ยลายานแมวติโอ้ โอ้โอ้ยานอยู่ตัวนั้นโอ้พี่วาสนากยานแมวโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้ ยานคือกันนะ อา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ เอฟ ซี ใจดีแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกๆท่านนะครับที่มาเลี้ยงผลไม้ออนไลน์น้องนาตยาพี่วาสนาวันนี้นะครับขอให้ทุกๆท่านครับมีแต่ความสุขความเจริญครับสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดอันไหนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนานะครับสุขีมันเสมอมั่นเครือไม่พี่น้องความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีขอให้สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่า ความทุกข์หมองเศร้าอย่ามายื้อยองยามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินพันครับนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนอนทับแขนขอให้ได้เงินล้านสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะครับ นาตยาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> หมูยอมปล่อยยางรถเลยครับ
ถอยเร็วถอยเร็ว
<laughs> สวัสดีครับ